Beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆ แล้วก็เป็น quick update นิดนึงนะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าจากปกคลิปแล้ว เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมทาง Official ของ Beyblade X จากญี่ปุ่นเลยนะ ได้ปล่อยภาพสินค้าใหม่ที่จะมาขายเดือนสิงหาคมนี้ ใช่ครับสินค้าใหม่ของเดือนสิงหาประกาศออกมาแล้ว สินค้าเดือนกรกฎาคมที่เป็นม้าที่เป็น ซี เอ็กซ์ กล่องสุ่มยังไม่ขายเลย แต่กล่องใหม่มาแล้วก็ Beyblade X ตัวใหม่ที่ประกาศเปิดตัวไปในญี่ปุ่นล่าสุดตอนนี้มีทั้งหมด สอง ตัวนะครับที่จะวางขายในวันที่ เก้า สิงหาคมประเทศญี่ปุ่นนะ ก็จะมีประกอบไปด้วย หนึ่ง เซตกับ หนึ่ง ตัว โดยสินค้าตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น deck set นะครับ deck set ux-15 SharkScale จะเป็น deck สายโจมตีล้วนๆทั้งหมดเลย มี blade มาให้ สาม ตัว ratchet ใหม่แล้วก็ bit ใหม่ด้วย โดยในเซตนี้จะประกอบไปด้วย beyblade ทั้ง BX UX แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ด้วยเลยก็คือ สาม ตัวมีแบบไม่ซ้ำไม่ซ้ำลาย แล้วก็ไม่ซ้ำชิ้นกันเลย คือซื้อแล้วลงแข่งได้เลยอะโดยตัวแรกเนี่ยก็คือ SharkScale เหมือนจะเป็นตัวต่อของไอ้นี่ป่ะ Shark แปดไหมหลายคนก็บอกให้ผมรีวิว Shark แปดแล้วก็จะได้ ratchet ใหม่เป็น สี่ห้าศูนย์ ยู เอฟ สี่ห้าศูนย์ คือมันเตี้ยมาก เตี้ยที่สุดเท่าที่ Beyblade X มีในตอนนี้แล้วถ้ามันออกมา บวกกับ ยู เอฟ บิด ยู เอฟ เนี่ยน่าจะเป็น bit ที่เตี้ยที่สุดเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ชื่อว่า Under Flat ครับ ในใบปิดด้านหลังก็จะเป็น Under Flat SharkScale ก็ลองดูเอาตามนี้นะครับ ผมก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น beyblade ที่เตี้ยมากๆ แล้วก็เหมาะกับการเจาะเข้าไปใน ratchet คู่ต่อสู้ทำให้เกิดโอกาสการ burst ได้สูงกว่าตัวอื่นแล้วกัน คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปตอนสินค้าออกมา ตัวที่สองนะครับ TyrannoRoar ให้มาใน ratchet หนึ่งเจ็ดศูนย์ L โดยเจ้าตัว blade อันนี้เนี่ยจะเป็น blade ของ BX นะครับ ไอตัว SharkScale เมื่อกี้เป็น UX นะ แล้วอันนี้จะมาเป็น BX ผมรู้สึกมันคล้ายๆกับ Phoenix Wing ผสมกับอะไรนะ Tyranno Beat น่าจะน่าจะเป็นสายโจมตีที่มีน้ำหนัก แล้วก็เน้นโจมตีแบบรุนแรงอะไรอย่างนี้ ตัวที่ สาม ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือมันน่าสนใจทุกตัวเลยเว้ย deck เนี้ยมันน่าซื้อมาก ร่างล่าสุดของดรานก็คือดรานเบฟแล้วใช่ไหม นี่น่าจะเป็นร่างล่าสุดของ Hell HellsBrave ที่เป็นซีรีส์ ซี เอ็กซ์ ก็จะได้มาเป็น HellsBrave สามหกศูนย์ จี เอฟ ครับ คือลักษณะ blade คล้ายๆกับดานเบฟเลยอะคือสีสีมันตัดกันสวยมากเป็นสีเหลืองแล้วก็สีดำเฮ้ยมันเท่ ผมชอบตัวนี้มากแต่ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ เพราะตั้งแต่ซื้อ ซี เอ็กซ์ มามันไม่ไม่มีตัวไหนเก่งเลย นี่ก็เป็นสินค้าตัวแรก ทีนี้สินค้าที่ สอง ก็คืออ่า Booster Pack ตัวใหม่ครับ ก็คือ SamuraiCalibur ซามูไรตัวใหม่ น่าจะเป็นร่างต่อของซามูไรเซเบอร์นะ ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ช่วยกันแก้ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ดูอนิเมะซามูไรเนี่ยมาในรหัส BX-45 นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของ Booster Pack เป็นสาย balance นะ bit M bit ใหม่ คืออยากซื้อมาลอง bit ใหม่ แล้วก็ blade blade ซามูไรมันก็คล้ายๆกับตัวเดิมที่เป็นซามูไรเซเบอร์แต่ก็มันเพิ่มอะไรมาปะวะ อาจจะเอาไอ้ใบมีดที่ไร้ประโยชน์นี่ออกไปนะครับมันมีไว้เพื่อแค่เท่เฉยๆดูจาก base แล้วมีความใหญ่กว่าตัวซามูไรเดิมคิดว่าน่าจะโจมตีได้แรงกว่าเดิมด้วยนะถึงแม้จะเป็นสาย balance ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับราคาที่ประกาศมาจากทางญี่ปุ่นเนี่ย deck set SharkScale เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เยนซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทประมาณนี้ส่วนตัวที่เป็น SamuraiCalibur เนี่ยก็จะเป็น booster pack ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนก็อยู่ที่ประมาณประมาณห้าร้อย บาทนะครับผมว่า Official ไทยเอามาก็น่าจะราคาประมาณ Booster Pack กับ deck set ที่ผ่านมาที่ออกมานะเรามารอลุ้นกันครับว่า Official ไทยจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่แล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้ทุกคนชอบตัวใหม่กันไหมครับชอบตัวไหนบ้างคอมเมนต์บอกได้นะหรือใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษก็บอกได้เลยเดี๋ยวผมจะไปหามาให้ครับ ไปแล้วครับรีบมากเดี๋ยว ไปถ่ายงานไม่ทัน